สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับวันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัวปืนงานวัดนะครับเอ่อวันนี้ผมมีอะไรอยากจะพูดนิดหน่อยคือว่า เนี่ย ต้องต้องต้องฝากทัก เพื่อนเพื่อนปืนงานวัดทางฝั่ง ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำโขงฝั่งลาวและฝั่งเขมรด้วยนะครับคือผมค้าขายกันสองฝากนี้ด้วยไง สบายดี โอเคนะคือว่า ณจุดที่ว่า ปืนงานวัดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใช้ระบบลมถูกไหมแล้วหลายๆที่ใช้งานค่อนข้างหนักฉะนั้นบางที่เนี่ยเอ่อเรื่องการ support การซ่อมเนี่ยส่งข้ามไปส่งข้ามกลับเนี่ยค่อนข้างยากนะครับก็ผมแนะนำนิดนึงว่า ให้หาปืนสำรองหรือใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักเลยก็ได้จริงๆจากไอ้ผู้อย่างเงี้ยยิงแล้วมัน blowback ใช่ไหมถูกไหม สไลด์มันถอยแต่อย่างเคสเนี่ยเห็นไหมลูกยังไม่หมดเลยแต่ว่าลูกไม่ขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะมันถอยไม่สุดนะครับกับ แนะนำว่าอันนี้เขาเรียก blowback นะผมแนะนำว่าทางฝั่งนู้นทางฝั่ง ที่ค่อนข้างขาด ช่าง support หรือว่าใช้ไอ้ตัวนี้เป็นตัวตัวเลือกสุดท้ายกับเคสพวกงานวัดที่แบบว่า งานกาชาดที่แบบ ใช้งานหนักมากแล้วหยุดไม่ได้นี่ผมแนะนำเจ้าตัวนี้ KJ Work Mk1 นะครับเอามาทำระบบลมมันดียังไงมาดูก่อนนะครับนี่ ระบบเป็นโลหะทั้งตัว นะครับอ่าไม่ใช่ทั้งตัว magazine เป็นโลหะทั้งอันนะครับ magazine ต้องเขาก็ magazine นะส่วนไอ้พวกอย่างเงี้ย เนี่ย magazine ปากแม็กยังเป็นพลาสติกอยู่พวกคุณจะเจอปัญหาว่าปากแม็กแตกอะไรอย่างเงี้ยนะนั่นแหละผมแนะนำว่าให้ใช้ตัวอย่างนี้นะครับและตัวนี้มันไม่ blowback มันจะไม่ถอยมันจะยิงนิ่งๆ support ง่ายแค่เสียบ magazine เสียบลมเปิดลมนะเสียบ magazine เข้าไปนะครับนะ ปึ๊บ ยิง เดี๋ยวปลด safe ก่อน โทษที safe ไว้อยู่ หมดแล้ว เห็นไหม ข้อเสียของมันคือไกมันค่อนข้างหนักต้องสืบไกค่อนข้างลึก เห็นไหม ต้องคนที่ค่อนข้างมีแรงแต่ส่วนใหญ่สำหรับวัยรุ่นสำหรับคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยมันมันเหนียวได้หมด ไม่ค่อยมีปัญหาและอีกอย่างสไลด์มันไม่ถอยนะครับหรือใช้ตัวนี้เป็นตัว backup ตัวสุดท้ายเหมือนกับว่า สมมุติว่ามีสี่ช่องยิงเอาตัวนี้ไปอีกสี่ตัวเป็นตัวสุดท้ายนะครับถ้าเกิดไอ้สี่ช่องยิงมันพังหมดเลยนี่เจ้าตัวนี้เลยนะครับเอาเจ้าตัวนี้ขึ้นมานะครับค่อนข้างทนแล้วมันเป็นยังไงปากแม็กมันเป็นโลหะเป็นยังไงดูนี่นะครับ ด้วยความที่ว่ามันเป็นโลหะทั้งชิ้นนะครับการที่ปากแม็กแตกจะไม่มีปัญหาเลยแล้วมันใส่ลูกค่อนข้างง่ายนะคุณแค่เลื่อนเลื่อนเจ้าตัวนี้ลงมานี่เลื่อนเจ้าตัวนี้ลงมาปุ๊บนะครับ มันจะเจอปัญหาเกี่ยวกับลูกน้องนี่เห็นไหมพอผมใส่ลูก เห็นไหม เห็นไหมปึ๊บมันจะใส่ง่ายค่อนข้างง่ายนะครับเอามือกดนี้นิดนึงเดี๋ยวมันเด้งออกแหม เลื่อนอย่างนี้ก็ไม่พังนะครับแล้วมันไม่มีปัญหาเรื่องสปริงล้านะครับตัวนี้มันก็จะยิงได้ตลอดนะครับนะยิง อันนี้หมดแล้วลูกหมดแล้วโอเคไหม ระบบมันค่อนข้างเสถียรแล้วมันค่อนข้างราคามันก็ไม่ถึงกับแพงมากนะครับราคารวมระบบลมนี่ยังไม่ถึง สามพัน เลยนะครับเตรียมว่า สามพัน เหลือสำหรับเจ้าตัวนี้ผมถึงบอกว่าเอ่อ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยเหมาะเหมาะกับ ซุ้มยิงปืนที่ค่อนข้างห่างไกลนะครับข้ามฟากข้ามประเทศไปเลยทางฝั่งลาวหรือฝั่งเขมรตัวนี้โอเคนะครับปัญหาน้อยกว่ากันเยอะนะครับและอีกอย่างหนึ่งมันทนถ้าคุณไม่ไปแกะมัน ให้ให้ลูกค้ายิงเฉยๆเนี่ยโอเคนะครับแล้วเอ่อบอกเลยไม่ต้องดึงอะไรไม่ต้องอะไรเลยอันนี้อย่าไปดึงมันดึง นะมันมีลูกค้าทางทางเอ่อทางเหนือดึงสหักเลยคือมันดึงไม่ได้อะตรงนี้ดึงไม่ได้มันเหนียวอย่างเดียว แล้วที่สำคัญนะไกมันแข็งไกมันแข็งแล้วยังไง ยิงดาวรู้ใช่ไหมโอเคนะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะเอ่อพอ เนี่ยเห็นปัญหาเห็นว่าพี่น้องทางฝั่งฝั่งลาวติดต่อมานะครับว่าอยากจะทำปืนงานวัดนะครับผมก็เลยเสนอเจ้าตัวนี้ไปนะครับผมบอกเลยว่าโอเค ดีมากตอนนี้ยังมีของอยู่นะ เอ็ม เค วัน หามาดูโอเคนะสวัสดีครับ